พระธรรมปัญญาจารย์ บทที่หนึ่ง ถ้อยคำของปัญญาจารย์ กษัตริย์ในเยรูซาเล็มเชื้อสายดาวิด ปัญญาจารย์กล่าวว่า อนิจจัง อนิจจัง อนิจจังแท้ๆ ทุกสิ่งล้วนอนิจจัง มนุษย์ได้ประโยชน์อะไรจากการงานทั้งสิ้น ที่เขาตรากตรำภายใต้ดวงอาทิตย์ คนรุ่นหนึ่งผ่านมาแล้วอีกรุ่นหนึ่งผ่านไป แต่โลกยังคงอยู่ตลอดกาล ดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วก็ลับไป แล้วรีบวนมาขึ้นที่เดิมอีก ลมพัดไปทางใต้แล้วกลับมาทางเหนือ มันพัดวนไปเวียนมาเป็นวัฏจักร แม่น้ำไหลลงสู่ทะเล แต่ทะเลก็ไม่เคยอิ่ม และน้ำกลับไปสู่แม่น้ำอีกครั้ง แล้วไหลลงสู่มหาสมุทรอยู่ร่ำไป ทุกสิ่งทุกอย่างอ่อนระโหยเกินที่จะบรรยาย ไม่ว่าเห็นสักเท่าไหร่ เราก็ไม่อิ่ม ไม่ว่าได้ยินสักแค่ไหน เราก็ไม่จุใจ อะไรที่เกิดขึ้นแล้วก็เกิดขึ้นอีก สิ่งที่ทำไปแล้วก็ทำกันอีก ไม่มีอะไรใหม่ภายใต้ดวงอาทิตย์ อะไรบ้างที่เราจะบอกได้ว่า ดูเถิด นี่เป็นสิ่งใหม่ เพราะมันมีมาตั้งนานแล้ว มีมาตั้งแต่ก่อนยุคสมัยของเรา ไม่มีการระลึกถึงคนรุ่นก่อน และแม้แต่คนรุ่นที่กำลังจะเกิดมา คนรุ่นต่อจากเขาก็ยังไม่ระลึกถึงพวกเขา ข้าพเจ้าปัญญาจารย์เป็นกษัตริย์ปกครองอิสราเอลอยู่ในเยรูซาเล็ม ได้ทุ่มเทศึกษาและใช้สติปัญญาใคร่ครวญทุกสิ่งที่ทำกันใต้ฟ้าสวรรค์ พระเจ้าทรงวางภาระหนักแก่มนุษย์จริงๆ ข้าพเจ้าได้เห็นทุกสิ่งซึ่งทำกันภายใต้ดวงอาทิตย์ ล้วนแต่อนิจจัง เหมือนวิ่งไล่ตามลม สิ่งที่คดงอก็ทำให้เหยียดตรงไม่ได้ สิ่งที่ขาดอยู่ก็นับไม่ได้ ข้าพเจ้ารำพึงว่า ดูเถิด เรามีสติปัญญามากกว่ากษัตริย์องค์ก่อนๆที่ครองเยรูซาเล็ม เราเข้าถึงสติปัญญาและความรู้ แล้วข้าพเจ้าก็ทุ่มเทสุดตัวที่จะเข้าใจสติปัญญา ความบ้าคลั่ง และความโฉดเขลาด้วย แต่ได้เรียนรู้ว่า นี่ก็วิ่งไล่ตามลมเช่นกัน เพราะยิ่งฉลาดมาก ก็ยิ่งโศกเศร้ามาก ยิ่งรู้ก็ยิ่งทุกโศก
หวังว่าพี่น้องจะได้รับข้อคิดจากการอ่านพระธรรมปัญญาจารย์บทที่หนึ่งนะครับ ข้อคิดของพี่น้องอาจจะเหมือนหรืออาจจะแตกต่างจากข้อคิดของผมก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าพี่น้องกำลังเผชิญสถานการณ์ในชีวิตอย่างไร แล้วก็พระเจ้าต้องการจะสอนพี่น้องอย่างไร ผมได้ข้อคิดอยู่ในข้อที่สองครับ พระคัมภีร์บันทึกไว้ว่า ปัญญาจารย์กล่าวว่าอนิจจัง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  สารพัด อนิจจัง ปัญญาจารย์ก็เป็นหนังสือที่เขียนโดยกษัตริย์ที่มีสติปัญญามากที่สุด ในโลก เขาเป็นคนที่มีสติปัญญามากที่สุดในโลก เพราะพระเจ้าเป็นคนประทานสติปัญญานี้ให้กับเขา กษัตริย์ คนนั้นชื่อโซโลมอน ในช่วงที่เขาบันทึกพระคัมภีร์ตอนนี้นั้น เขาก็อยู่ในช่วงที่อ่อนกำลังลงในฝ่ายวิญญาณ คำว่าอนิจจังที่เขาพูดหลายครั้ง อนิจจังนั้นแปลว่าว่างเปล่า นี่คือบทสรุปของกษัตริย์โซโลมอน กษัตริย์ที่เริ่มต้นดีแต่จบไม่ดี เริ่มต้นสวยแต่จบไม่สวย เขาใช้ของประทานที่พระเจ้ามอบให้ก็คือสติปัญญา เขาอธิษฐานขอสติปัญญาจากพระเจ้า และพระเจ้าก็ทรง ให้สติปัญญากับเขา เพื่อใช้ในการปกครองบริหาร บ้านเมือง สติปัญญาที่พระเจ้าให้กับโซโลมอนมา ควรจะใช้อย่างนั้น แต่เขากลับใช้สติปัญญาที่เขาได้รับจากพระเจ้าในการแสวงหาความสุขตลอดชีวิตของเขา และเพื่อจะตอบสนองเนื้อหนังของเขา แทนที่จะใช้เพื่อรับใช้พระเจ้าและรับใช้ประชาชนของเขา โซโลมอนเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ อย่างมาก เพราะเป็นคนที่เฉลียวฉลาด เขาประสบความสำเร็จในด้านการค้าขายกับต่างประเทศ เขาประสบความสำเร็จเขาร่ำรวย ยุคของเขาถือว่าเป็นยุคทองของประเทศอิสราเอล แต่ แม้ว่าเขาจะประสบผลสำเร็จและมีความรู้ทุกด้าน มี ไอ คิว สูง แต่มี เอ็ม คิว คือ Moral Quotient คือ จริยธรรมทางศีลธรรมตกต่ำ เขาล้มเหลวในการดำเนินชีวิต เขามีภรรยาหลายร้อยคน นี่เป็นจุดจบของโซโลมอน แล้วก็จะเตือนใจเราว่านี่อาจจะเป็นจุดจบของคริสเตียน ที่รู้จักกับพระเจ้า และได้รับของประทานจากพระเจ้า และใช้ของประทานนั้นเพื่อประโยชน์แก่ตนเอง แทนที่ของประทาน ที่พระเจ้าให้กับเรานั้นมีวัตถุประสงค์ เพื่อจะให้เราใช้เพื่อประโยชน์ต่อคริสตจักร ประโยชน์ต่อพี่น้อง แต่เรามาใช้เพื่อประโยชน์ของตัวเอง เราอาจจะประสบผลสำเร็จบนโลกนี้ เราอาจจะมีเงินทองมากมาย บริษัทของเราใหญ่โตเป็นบริษัทมหาชน เราเป็นคนที่มีชื่อเสียง เราเป็นนักการเมืองที่มีคนรู้จักมาก แต่ในท้ายที่สุดแล้ว ชีวิตของเราก็จะว่างเปล่าเหมือนที่โซโลมอนได้พูด แม้นดูเหมือนทุกสิ่งแต่ไม่มีความอิ่มเอมใจในชีวิต ทำไมจึงเป็นเช่นนั้น เพราะว่า เขาไม่ได้ใช้ของประทานที่พระเจ้าให้มาตามวัตถุประสงค์ของพระองค์ ในเอเฟซัสบทที่สองข้อที่สิบบอกว่าเราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์ที่ทรงสร้างขึ้นในพระเยซูคริสต์เพื่อให้ประกอบการดีที่พระองค์ทรงดำริไว้ล่วงหน้า ให้เรากระทำ หมายความว่า ทุกชีวิตบนโลกนี้เมื่อเรารู้จักพระเจ้าพระเจ้า มีวัตถุประสงค์และมีเป้าหมายที่จะให้เราทำเป็นงานที่พระเจ้าทรงฝากเราไว้ และการที่จะให้เราทำให้สำเร็จนั้นพระเจ้าจะให้เรามีของประทานมีความสามารถที่จะทำงานชิ้นนั้นพระองค์ทรงให้มาเพื่อเราใช้ของประทานและความสามารถในการทำให้วัตถุประสงค์ของเป้าหมายของพระองค์ สำหรับเราสำเร็จ แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้ของประทานนั้นเพื่อรับใช้พระเจ้าเพื่อทำให้วัตถุประสงค์ของพระเจ้าสำเร็จเพื่อพี่น้องคนอื่นแต่เราใช้ของประทานนั้นเพื่อ ตัวเอง เหมือนที่โซโลมอนใช้ของประทานสติปัญญา ความเฉลียวฉลาดที่พระเจ้าให้มากกว่าใครในโลกเพื่อประโยชน์ของตนเอง ในที่สุดแล้วมันก็จะจบด้วยชีวิตที่ว่างเปล่าเราอาจจะประสบความสำเร็จทุกๆอย่างแต่เราก็จะพบว่ามันเป็นอนิจจังมันเป็นความว่างเปล่าเพราะ เราประสบความสำเร็จทุกเรื่องแต่เราไม่ประสบ ความสำเร็จหนึ่งเรื่องคือวัตถุประสงค์ ของพระเจ้าที่อยู่ในชีวิตของเราดังนั้นชีวิตของเราจึงไม่มีความอิ่มเอมใจไม่มี fulfillment ใดๆเลย พี่น้องครับ เนื่องจากตอนที่เขียน พระคัมภีร์ตอนเวลานี้โซโลมอนอยู่ในสภาวะที่หลงหายจากทางของพระเจ้าอ่อนกำลังลงจากทางของพระเจ้ามุมมองของเขาจึงผิดพลาดมุมมองของเขาจึงเบี่ยงเบนไป เขาใช้คำว่าภายใต้ดวงอาทิตย์นี้ เขาใช้หลายครั้งในพระคัมภีร์ปัญญาจารย์ เพราะเขาจดจ่ออยู่แต่บนโลกนี้เท่านั้นเพราะคำว่าภายใต้ดวงอาทิตย์นี้ก็คือบนโลกนี้เท่านั้นโซโลมอน มองแต่ สิ่งที่เขาเห็นด้วยสายตาที่อยู่บนโลกนี้เท่านั้นแต่เขาไม่เคยมองขึ้นไปสูงกว่าดวงอาทิตย์สูงกว่าแผ่นดินโลก ก็คือ โลกใหม่และฟ้าสวรรค์ใหม่แผ่นดินสวรรค์ที่วันหนึ่งเขาจะต้องไปอยู่ที่นั่น ที่นั่นเป็นที่ซึ่งการกระทำของเราทุกอย่างเพื่อพระเจ้าบนโลกนี้จะไม่สูญเปล่าคืออนิจจังแต่จะได้รับรางวัลตอบแทนจากพระเจ้า เมื่อมองบนโลกนี้ก็จะพบกับความว่างเปล่า ความอนิจจัง แต่ถ้าพวกเรามองทะลุบนโลกนี้ขึ้นไป ก็คือโลกใหม่และฟ้าสวรรค์ใหม่ จะไม่มีสิ่งใดอนิจจังเลย จะไม่มีความว่างเปล่าเลย เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่เราใช้ของประทานที่พระเจ้าให้เพื่อทำการของพระองค์ เราจะได้รับรางวัลเป็นสิ่งที่ตอบแทนบนแผ่นดินสวรรค์ เรื่องของรางวัลนั้นถูกพูดถึงมากกว่า หนึ่งร้อย ครั้งในพระคัมภีร์ ดังนั้นจึงเป็นเรื่องที่พระเจ้าซีเรียสและพระองค์ทรงจัดเตรียมไว้ให้ และบอกอย่างชัดเจนว่าทุกคนจะได้รับสมกับการประพฤติการรับใช้พระเจ้าของเราบนโลกนี้ พี่น้องครับ ถ้าสายตาของเราจดจ่ออยู่แต่ภายใต้ดวงอาทิตย์ จดจ่อแต่เรื่องอยู่บนโลกนี้ และไม่สนใจแผ่นดินสวรรค์ ที่กำลังจะมาถึง ในอนาคตเมื่อพระเยซูมาสร้างโลกใหม่และฟ้าสวรรค์ใหม่ เมื่อจดจ่ออยู่แต่สิ่งของบนโลกนี้ เราก็จะพบว่า ในท้ายที่สุดชีวิตของเราก็จะว่างเปล่า สูญเสียและไม่มีอะไรเลย สิ่งที่เรา หาได้มีได้ทั้งหมดในที่สุดแล้วก็จะตกเป็นของคนอื่น เพราะเราไม่ได้สะสมทรัพย์สมบัติไว้บนแผ่นดินสวรรค์ เพราะเราไม่ได้ใช้ของประทานใช้ทรัพย์สินบนโลกนี้ลงทุนเพื่ออาณาจักรของพระเจ้าเลย แต่ถ้าสายตาของเรามองไปไกลกว่าโลกนี้ มองไปสูงกว่าดวงอาทิตย์ มองไปสูงกว่าแผ่นดินของโลกนี้ คือมองไปที่แผ่นดินสวรรค์ ทุกอย่างที่เราทำ จะไม่สูญเปล่า มุมมองของเราจะเปลี่ยน เพราะเรารู้ว่าสิ่งต่างๆที่เราทำบนโลกนี้ ของประทานของเรา ความสามารถของเรา การเงินของเราที่เราลงทุนเพื่ออาณาจักรพระเจ้าบนโลกนี้ เราจะไปได้รับผลตอบแทน ถ้าเป็นเรื่องของหุ้นก็เราลงทุนเราซื้อหุ้นบนโลกนี้ แต่เราจะไปได้รับการปันผลบนแผ่นดินสวรรค์อย่างแน่นอน นี่เป็นเรื่องที่พระเจ้าได้ระบุไว้อย่างชัดเจน และเป็นเรื่องที่จะต้องเกิดขึ้น ไม่ว่าท่านจะคิดอย่างไรก็ตาม แต่นี่เป็นระบบของพระเจ้าที่ได้ออกแบบไว้ แน่นอนที่ความรอดของเรา การไปสวรรค์ของเราไม่ขึ้นอยู่กับ การกระทำของเรา เพราะเรารอดโดยพระคุณผ่านความเชื่อ ไม่ใช่รอดด้วยการกระทำ ไม่ได้รอดด้วยการรับใช้พระเจ้า ไม่ได้รอดด้วยการกระทำดี อันนี้เป็นเรื่องของความรอดเราเข้าใจอยู่แล้ว ความรอดเกิดขึ้นโดยพระคุณ แต่รางวัลเกิดขึ้นจากการรับใช้พระเจ้าบนโลกนี้ เรากำลังพูดถึงรางวัลที่เราทำ รับใช้พระเจ้าบนโลกนี้ เราเสียสละ เราทุ่มเท ทรัพยากรต่างๆรับใช้พระเจ้าขยายอาณาจักรพระเจ้าบนโลกนี้ จะมีผลให้ในโลกใหม่และฟ้าสวรรค์ใหม่เราจะได้รับรางวัลจากพระเจ้าอย่างแน่นอนดังนั้นคนที่มีมุมมองนิรันดร์คนที่มีมุมมองไกลไปกว่าบนโลกนี้หรือภายใต้ดวงอาทิตย์นี้แต่มองไปยังโลกใหม่และฟ้าสวรรค์ใหม่ จะ ใช้ชีวิตบนโลกนี้ อย่างคุ้มค่า คือเขาจะลงทุนทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อ อาณาจักรของพระเจ้าบนโลกนี้เพราะเขารู้ว่าเขาจะได้รับรางวัลบนโลกใหม่และฟ้าสวรรค์ใหม่ ไม่ว่าท่านจะคิดอย่างไรก็ตามท่านไม่สามารถจะเปลี่ยนน้ำพระทัยของพระเจ้าเกี่ยวกับเรื่องรางวัลที่เกิดขึ้นจากการรับใช้บนโลกนี้ที่เราจะได้รับบนสวรรค์ไม่ได้ ให้เรามีโอกาสได้อธิษฐานด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าและขอบพระคุณพระองค์ที่พระเจ้าทำให้เรารู้ว่าเราควรจะมีมุมมอง ที่อยู่สูงกว่าในโลกนี้ ซึ่งเป็นเรื่องชั่วคราวแต่เราควรจะมีมุมมองในโลกใหม่และฟ้าสวรรค์ใหม่ซึ่งเราจะต้องอยู่ที่นั่นตลอดนาน ชั่วกัปชั่วกัลป์ ขอพระเจ้าโปรดอวยพรให้เราใช้ของประทานใช้ความสามารถที่พระเจ้าให้มาเพื่อทำวัตถุประสงค์ของพระองค์ให้สำเร็จบนโลกนี้เพื่อรับใช้พระองค์เพื่อเมื่อเราไปถึงโลกใหม่และฟ้าสวรรค์ใหม่เราจะได้รับสมกับการที่เราได้รับใช้ ในโลกนี้เราขอบคุณพระเจ้าและสรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน